สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่แพร่แล้วนะครับ ออกเดินทาง มาเมื่อเช้า7 โมงนะครับ ก็ตอนนี้ก็หาอะไรกินก่อนนะ มาถึงประมาณ 11 โมงกว่านะครับ ตอนนี้ก็มาแวะอยู่ที่ร้าน AM 23นะอยู่ในตัวเมืองแพร่นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะ แล้วก็อยู่แถวแถวโรงพยาบาลแพร่นะครับ ที่นี่กาแฟอร่อยมากนะครับ ที่เราแวะเข้ามาจังหวัดแพร่ก่อน แต่ว่าเรานัดเพื่อนไว้นะครับเพื่อนเนี่ยมาจากอุตรดิตถ์นะครับ ส่วนเรามาจากเชียงใหม่เนาะ
เป็นต้นตั้งแต่
ก็
ได้ไหม
มาเจอกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะขับรถไปพร้อมกัน นะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดน่านกันนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนนะครับ ส่วน ที่ข้างหลังนะครับ ชื่อ
ชื่อมอส
พี่มอสนะครับ เป็นเจ้าของร้านที่นี่เองนะครับ
ครับก็ใครอยากกินกาแฟ special แปลกๆโหดๆมาร้านนี้ได้เลย AM 23ที่แพร่นะครับอยู่เยื้องๆโรงพยาบาลแพร่ ครับบาริสต้าชงให้โคตรโหดกาแฟออสนะครับ
ตอนนี้ก็เรากินกาแฟกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับเพราะตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ จะเดินทางยาวๆเลยนะ โดยไม่แวะที่ไหนแล้วนะครับ ตอนนี้นะเรามากินข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุดในตัวเมืองแพร่จากที่เขาแนะนำมานะ ตอนนี้เนี่ยผมสั่งข้าวหน้าเป็ดมาดูนะ ให้เยอะมาก อันนี้คือพิเศษเลยนะ อันนี้คือข้าวหน้าเป็ดนะ เป็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนข้าวมันไก่กินไปหมดแล้วนะ <laughs> รีวิวไม่ทันนะ ต่อไปอันนี้คืออะไรนะบะหมี่เกี๊ยวหมูใช่ไหมบะหมี่เกี๊ยวหมู
เกี๊ยวน้ำหมูเด้งเอ้ยเกี๊ยวน้ำหมูนุ่ม
เกี๊ยวน้ำหมูเด้ง มาก็หอมมากๆเลยนะครับ ส่วนอันนี้โค้ก ก็อร่อยของมันอยู่แล้ว ต้องมีคู่นะโค้กกินกับอะไรก็อร่อย
มึงได้สปอนเซอร์ป่ะเนี่ย
นะ
ได้สปอนเซอร์โค้กป่ะเนี่ย
ไม่มี ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วนะ หลังจากที่เรา ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากเชียงใหม่นะครับ ด้วยความเหน็ดเหนื่อย ก็ได้เข้าที่พักแล้วเช็คอินเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็มานั่งเล่นอยู่ที่ถนนคนเดินนะครับ มา อยู่ที่หน้าวัดภูมินทร์ หน้าวัดภูมินทร์ตอนนี้ก็บรรยากาศดีเลยนะแต่ว่าเมฆเนี่ยครึ้มนิดนึง นะไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนไหน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศหน้าวัดภูมินทร์ตอนนี้เลย คือทริปนี้เนี่ยเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ทัวริ่งตัวกลมเนี่ยไม่ได้ขี่รถเล่นคนเดียวนะฮะพอดีทริปนี้เนี่ยก็มีเพื่อนมาด้วยนะครับพอดีนัดเจอเพื่อนที่ จังหวัดแพร่เนาะแต่เพื่อนเอารถยนต์มานะครับ2 คน เราก็ขี่มาด้วยกันนะเพื่อนขี่รถยนต์ผมขี่มอเตอร์ไซค์นะไปสนุกกันดีนะครับก็ตอนนี้เพื่อนไปเดินถนนคนเดินกัน นะ ส่วนผม <laughs> เดินจนเบื่อแล้วนะครับก็ มานั่งเล่นนะครับนั่งเล่นชิลๆดูบรรยากาศนะเมืองน่านนะครับคือตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มจะเป็นช่วงท่องเที่ยวแล้วนะก็มีผู้คนนะครับมีนักท่องเที่ยวเยอะเลยแต่สังเกตนะจากเวลาตอนที่ออกจากเชียงใหม่มาเนี่ย <laughs> ตั้งแต่เชียงใหม่จนถึงแพร่นะมีแต่รถเชียงใหม่ทั้งนั้นนะครับคนเชียงใหม่ก็ออกมาเที่ยวข้างนอกนะคนต่างจังหวัดก็เข้าไปเที่ยวในเชียงใหม่มันก็ สนุกดีนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีเลยนะครับแล้วก็หน้าวัดภูมินทร์ตอนนี้เนี่ยก็จะมีคน ซื้ออาหารมานั่งรับประทานกันนะครับเป็นขันโตก แล้วก็มีตอนนี้ก็มีการบรรเลงดนตรีนะครับดนตรีเหนือเนาะ เป็นการ บรรเลงโดยใช้ซอนะครับสล้อซอซึงนะครับของซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองเหนือนะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับไม่เช้าหลักสายเลยนะก็เป็นวันที่2นะครับในจังหวัดน่านตอนนี้เนี่ย เรามีแผนเยอะเลยนะที่จะทำในวันนี้ นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยในจังหวัดน่านเนี่ยในตัวเมืองน่านเนี่ยจะมีอะไรที่ทำให้เราสนุกบ้างนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเราจะออกจากตัวเมืองกันนะเพื่อไปนอนที่อำเภอปัวนะครับ พรุ่งนี้ เราจะลุ้นว่า บนสกาดเนี่ย จะมีหมอกหรือไม่ นะแต่ตอนนี้เราก็ตื่นเช้ามานะครับแล้วก็มากินอาหารเช้ากันอยู่ที่ร้านเพชรรัตน์นะครับเป็นร้านติ่มซำ ซึ่งวันนี้เพื่อนพามานะที่นี่เห็นเขาว่าอร่อยนะครับอาหารเช้าก็จะมีหลากหลายเลยนะก็มีพวกโจ๊กไข่กระทะนะครับแล้วก็ ติ่มซำต่างๆให้เราเลือกมากมายเลยนะ เดี๋ยวเรามารอดูดีกว่านะครับว่าถ้าอาหารมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ตรงนี้นะครับอาหารก็มาแล้วนะ ดีเลยนะครับพวกโจ๊กพวกติ่มซำนะครับดูแล้วน่ากินนะก็เดี๋ยว ชิมดีกว่านะว่าอะไรอร่อยมาก เดี๋ยวลองชิมโจ๊กกันเลยครับโจ๊กเขาเรียกว่าโจ๊กเลยนะ โจ๊กฮ่องกงนะ
ใช่ฮ่องกง
โจ๊กฮ่องกงนะครับ โจ๊กหมูฮ่องกง ตอนนี้หลังจากที่เรากินอาหารเช้าเสร็จแล้วนะ พอดีเลยนะครับที่ว่าเมืองน่านนะ หน้าวัดภูมินทร์นะครับ มีงานกาแฟพอดี ลองมาเที่ยวสักหน่อยนะครับ มาเดินลองชิมกาแฟ ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยได้มีกาแฟที่ชนะเลิศเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะฮะก็เลยมาลองชิม เมื่อวานเนี่ยเราไปชิมกันที่แพร่มาแล้วนะครับ เราได้ชิมกาแฟของปานามาแรง10มาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเดินดูนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็เราเดินทางมาถึงอำเภอปัวแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนนะ เพราะว่าน้ำมันจะหมดนะครับ เมื่อกี้นี่ ตอนเข้าอำเภอท่าวังผา บอกเลยว่าชุ่มฉ่ำนะเพราะว่ามีฝนตกกระหน่ำลงมาแรงมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> เติมน้ำมันกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาเที่ยวต่อเนาะตอนนี้คิวยาวมากนะครับ เพราะว่ามีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ <laughs> ไปเจอกันเนาะ ในเย็นวันนี้ เราก็ได้เดินทางมาที่อำเภอปัว จังหวัดน่านอำเภอปัวเป็นอำเภอเล็กๆ ที่มีความสุข ผมบอกได้เลยว่าการมาที่นี่เหมือนย้อนวันวาน ที่นี่เหมือนเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าในสมัยเด็กของผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะ ตอนแรกก็จะไปกินหมูกระทะกันนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะ พอดีเพื่อน search เจอร้านก็เลยลองมากัน ปรากฏว่าอร่อยมากขอบอกเลยว่า อาหารแต่ละอย่างเนี่ยนะ เฮ้ย แต่ละอย่างบางทีเนี่ยมันเป็น signature ของร้านเขาเลยนะ เช่นตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นปอเปี๊ยะ แต่ บอกเลยว่าหาทานได้ที่นี่ที่เดียวเลยนะฮะ เป็นปอเปี๊ยะที่เป็นไส้ กินเข้าไปแรกๆเนี่ยจะเหมือนไส้อั่วนะ แต่พอถามเจ้าของร้านนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าหน่อไม้หน่ออั่ว นะ อร่อยมากนะครับ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นมันปู มันปูโรยหน้าด้วยไข่กุ้งเนาะ ต่อไปจานนี้เลยนะ จิกกุ่งทอด ตัวนี้เนี่ยอร่อยเลย ผมเคยกินตั้งแต่เด็กๆละ และตัวนี้นะครับ มันคือไก่ยี หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าขนาดทางลำพูนเชียงใหม่ก็ไม่รู้จักนะ ไก่ยีเนี่ยมันเป็นสาหร่ายน้ำจืดนะครับ หากินได้ยากมากนะ ต้องมากินที่น่าน นะครับ ไก่ยีเนี่ยเวลาเขาไปทำเนี่ย น่าจะเป็นตากแดดก่อนเนาะแล้วไปคั่วแล้วก็ใส่พวกเกลือปรุงรสอะไรต่างๆ มายีใส่ในน้ำพริกก็ได้นะ หรือกินเปล่าๆคลุกเคล้ากับข้าวก็อร่อยดี จานต่อมามาแล้วนะครับ เป็นไส้อ่อนทอด
ย่าง
เอายัง เอาไปเอาไป นะ จานต่อมามาแล้วนะครับ เป็นไส้อ่อนย่าง เมื่อกี้ผมลองชิมไปละ ชิ้นหนึ่งบอกเลยว่า โคตรนุ่มและนุ่มมาก อีกที่นึงอีกที่นึง
ไหนๆกินโชว์ดิครับ
บอกเลยนะครับ อันนี้นะ เห็นไหมเห็นไหม จิ้มน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มที่เป็นใส่มะแขวน
มะแขวน
นะ บอกเลยว่านุ่มจริง มันนุ่มเหมือน
เหมือนไส้อ่อน
ไส้อ่อน โอเคตอนนี้อาหารมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเห็ดทอด กับน้ำพริกข่า น้ำพริกข่านี้ซูม น้ำพริกข่านี้นะผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะ ปกติเนี่ยเวลาผมกินน้ำพริกข่านี่เคยเห็นเนี่ย มันจะเป็นแห้งๆเนาะแต่ว่าอันนี้เป็น texture ที่มันสามารถจิ้มได้อะกินแล้วมันจิ้มได้ง่ายกว่า ใช่ไหม อร่อยมากเลยบอกเลยว่าเห็ดทอดกรอบ
อืม นัวเลย
แล้วนะครับ ตอนนี้นี่เลยครับ แกงอ่อมเนื้อ หรืออ่อมจีนนะครับ ภาคเหนือ ดูนะ บอกเลยว่า รสชาตินัวมาก อร่อย เข้มข้น เนื้อเขาบอกเลยว่า ยังกรุบและนุ่ม
ไม่เหนียว
ไม่เหนียว ไม่เหนียวเลยครับ ไม่เหนียวเลย แต่แกงอ่อมนะครับ ก็มีผักมาด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าผักอะไรเนาะแต่ว่า มันลงตัวนะครับ ลงตัวอย่างยิ่งเลยโอเค และเมนูสุดท้ายของเรานะ ไม่รู้ว่าสุดท้ายหรือเปล่านะ คือผักเสียงดาผัดไข่ เขาบอกเลยว่าจานนี้เนี่ย ผมชอบมากๆ มันเป็นของโปรดผมอะปกติผมไม่ค่อยกินผักเนาะแต่ว่าผักเสียงดาเนี่ยผมกิน บอกเลยว่าอร่อย แถมที่นี่เนี่ยเขายังมีสูตรใส่มะแขวนเอ้ย อ๋อไม่ใช่มะแขวนเขาเรียกว่าดอกข่านะครับ ดอกข่า เขายังใส่ดอกข่าเข้ามาเพิ่มด้วย ซึ่งมันจะช่วยชูรสชาติและความหอม ของสมุนไพร หอมขึ้นจมูกครับ สุดยอด สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ6 โมงเช้าแล้วนะ ในวันที่ 3 ในจังหวัดน่านที่อำเภอปัว เดี๋ยวเช้านี้เนี่ย <coughs> เราจะขึ้นดอยสะกาดกัน ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้เจอหมอกหรือทะเลหมอก สายหมอกสมใจไหม เดี๋ยวตามไปดูกันครับ เช้านี้ เรามาแวะกลางทางนะครับ เพราะว่า ก่อนขึ้นสกาดเนี่ย <laughs> พอดีมองไปเห็นนะครับ เห็นหมอกวิวหมอกทางด้านซ้ายมือ สุดยอดไหมฮะ <laughs> โอ้สุดยอด เลือกวันไม่ผิดนะครับ ตอนแรกคิดว่าขึ้นมาเนี่ยจะไม่เจอหมอกซะแล้วนะ รางวัลชีวิตของคนตื่นเช้านะ ว้าว <coughs> ขอตะโกนดังๆได้ปะ ขอตะโกนดังๆได้ปะ โคตรสุดเลยโว้ยวู้ ลองใช้เวลาตรงนี้อยู่กับตัวเอง เวลาที่ไม่มีเสียงใคร เวลาที่ไร้ซึ่งความวุ่นวาย ความเงียบที่ทำให้เราได้ยินเสียงป่า สายลม เสียงต้นไม้และดอกไม้ที่กำลังพูดคุยกัน เสียงสัตว์ป่าร้องเพลง เชื่อเถอะ ในความเงียบนี้ แล้วคุณจะได้ยินเสียงหัวใจ ของตัวคุณเอง ตอนนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้อยู่น่านนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับนะครับอีก 500 กิโลเมตรนะครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ตอนนี้เราก็มากินอาหารเช้าเขาเรียกว่าที่นี่คืออะไรนะฟาร์มเห็ดใช่ไหม
ฟาร์มเห็ดโฮมสเตย์
ฟาร์มเห็ดโฮมสเตย์นะครับ ก็อาหารตรงหน้าเราเลยนะครับ ก็จะเป็นอาหารส่วนมากในที่เป็นเห็ดนะ
ได้เลย
ส่วนหม้อนี้นะครับจะเป็นเห็ดอบวุ้นเส้นนะ ส่วนต่อไปอันนี้คือซุปเห็ด มีซุปเห็ดด้วยนะต่อไปอันนี้แกงฮังเลนะครับ ส่วนอันนี้เห็ดผัดซีอิ๊วนะครับอันนี้เป็น
ซีอิ๊ว โฮเห็ด
หกเห็ด
โฮเห็ด
หกเห็ดเป็นอาหารเมืองนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นฝรั่งมาชนกันเลยนะ เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าเห็ด และ
อันนี้ signature เลย
ถาด signature เลยนะครับ พิซซ่าหน้าเห็ดนะดูนะครับ ดูความยืดของมัน ดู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 โอ้โหกรอบมาก กรอบมากดูนะดูนะดูนะ
ยืดจริง
ร้อน บอกเลยว่า ร้อนด้วย เพราะว่าเขาเพิ่งทำสดๆจากเตา และอร่อยมากเลยขอบอกกรอบนอกนุ่มใน ใครมาเที่ยวน่านตามมานะครับ ฟาร์มเห็ดโฮมสเตย์หาไม่ยาก ตาม GPS มาเลย สวัสดีครับ หลังจากที่เรากินข้าวกันอิ่มแล้ว เดี๋ยววันนี้ เราจะขี่ยาวๆนะครับ กับด้วยระยะทาง 500 กว่ากิโลเมตร ไว้เจอกันครับ